บทที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายมากมาย ในขณะที่พูดเหอชัยโถก็เริ่มยุ่งอีกครั้งเครื่องมือวิญญาณเริ่มถูกวางทีละชิ้นทั่วทั้งห้อง สิ่งที่เหอชัยโถไม่รู้ก็คือหลังจากการปฏิบัติการนี้ ชื่อของเขาในฐานะแหล่งที่มาของการทำลายล้างเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เขาได้กลายเป็นหนึ่งในตัวแทนของผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณที่มีความรุนแรงในโลกของผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณบนแผ่นดินใหญ่ นอกจากนี้ยังมีงานยุ่งอีกด้วยคือจิงจือหยานซึ่งขณะนี้อยู่ในห้องของเธอ กำลังปรับคู่มือการจัดเก็บวิญญาณของเธอ และนำชิ้นส่วนที่มีลักษณะคล้ายหินออกจากคู่มือการจัดเก็บวิญญาณเป็นครั้งคราว หินเหล่านี้ไม่สะดุดตาเพียงใหญ่กว่าหมัดของผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่เล็กน้อย แต่การเคลื่อนไหวของจิงจือหยานนั้นระมัดระวัง เพราะเธอได้เห็นพลังทำลายล้างของหินที่ไม่เด่นเหล่านี้ด้วยตาของเธอเอง จี้จือเฉินกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่อยู่ไม่ไกลมองดูเธอยุ่งอย่างเงียบๆทันใดนั้นเขาก็พูดว่าหยุดยิ้มได้ไหม เสียงฉับพลันของเขาทำให้จิงจือหยานตกใจและทันใดนั้นหินก็หลุดออกจากมือของเขา จิงจือหยานตกใจมากจนเธอโน้มตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว คว้ามันกลับเข้าไปในฝ่ามือของเธอ ตบหน้าอกของเธอแล้วพูดว่าเฮ้คุณช่วยหยุดส่งเสียงดังในขณะที่ฉันกำลังทำสิ่งเหล่านี้ได้ไหม ถ้าสิ่งนี้ระเบิดแม้แต่ถ้ามันไม่ระเบิดมันก็ไม่ฆ่าคุณหรอกเรามีพอสำหรับหม้อ ฉันทนไม่ไหวแล้วและฉันจำได้ว่าอยู่หาวบอกว่าสิ่งนี้ต้องใช้ตัวจุดชนวน ดังนั้นมันจะไม่ระเบิดแม้ว่ามันจะตกลงไปที่พื้นจี้จือเฉินพูดอย่างใจเย็น จิงจือหยานตะคอกคุณไม่เห็นอะไร แม้ว่าจะไม่ระเบิดแต่คุณยังคงต้องระวังเผื่อไว้ไม่ใช่ว่าคุณไม่เห็นพลังของสิ่งนี้ จี้จือเฉินพูดว่าฉันทนไม่ได้กับการแสดงออกบนใบหน้าของคุณ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้คุณยิ้มน่ากลัวแค่ไหนเหมือนสุนัขจิ้งจอกตัวน้อย จิงจือหยานพูดด้วยความโกรธคุณเป็นสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยคุณเคยเห็นสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยถือระเบิดเป็นพวงไหม เฮ้วันนี้คุณพูดมากทำไมมันไม่เหมือนคุณเลย ขณะที่เธอพูด เธอถือระเบิดหินสองสามลูกไว้ในอ้อมแขนของเธอหันกลับมาและมองดูจีจือเฉินด้วยความสับสน การแสดงออกที่เย็นชาของจี้จือเฉินเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน จิงจือหยานรู้สึกตะลึงเมื่อพบว่าการแสดงออกบนใบหน้าของเขาดูเหมือนจะเรียกว่าซนหรืออาย โอ้พระเจ้า คุณเป็นอะไรไปคุณไม่สบายเหรอจิงจือหยานพูดขณะที่เธอเดินไปหาเขาอย่างรวดเร็ว หยุดจู่ๆจี้จือเฉินก็ตะโกนด้วยเสียงทุ้ม จิงจือหยานยืนนิ่งทันทีและมองดูเขาด้วยความสับสน ฉันสบายดีฉันไม่ได้ป่วยจี้จือเฉินตบหน้าผากของเขาราวกับพยายามสงบสติอารมณ์ แล้วคุณเป็นอะไรจิงจือหยานจ้องมองเขาด้วยความสับสน จี้จือเฉินก้มศีรษะลงเล็กน้อยดูเหมือนจะกำลังคิดอะไรบางอย่างโชคดีที่ความคิดนี้อยู่ได้ไม่นานเกินไป ทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นอีกครั้งมองที่จิงจือหยานและพูดว่าจือหยานเรารู้จักกันมานานแล้วเหรอ ก็ผ่านมาหลายปีแล้วเรารู้จักกันตั้งแต่เราเข้าโรงเรียนครั้งแรกและไม่มีใครอยากคุยกับคุณ ตอนนั้นคุณถูกปฏิบัติเหมือนเป็นผู้สมัครเข้าสถาบัน ต่อมาคุณพบว่าหนทางอันเหมาะสมแก่ตนเองข้าเฝ้าดูเจ้ามาตลอดทาง ดวงตาของจี้จือเฉินค่อยๆชัดเจนขึ้นมาอยู่ด้วยกันเถอะ เราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเลยเหรอจิงจือหยานพูดอย่างสงสัย อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาต่อมาเมื่อเธอเห็นดวงตาของจี้จือเฉินอย่างชัดเจนร่างกายของเธอก็แข็งทื่อราวกับรูปปั้นดินเหนียว โดยกุมหินทั้งสามก้อนไว้ในมือของเธออย่างเงียบๆและกระแทกพื้นอย่างแรง ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าหินไม่สามารถระเบิดได้หากตกลงมา แต่ในขณะนี้ใบหน้าของจิงจือหยานนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าการถูกระเบิดออกไปอย่างชัดเจน ความไม่เชื่อและความเหลือเชื่อนั้นสูงพอๆกับสิ่งที่มนุษย์สามารถแสดงออกได้ด้วยการแสดงออก คุณคุณพูดอะไรโปรดบอกฉันให้ชัดเจนว่าคุณหมายถึงอะไรเสียงของจิงจือหยานสั่น ยังไม่อาจควบคุมได้ราวกับว่าเธอกำลังเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลก จี้จือเฉินก้มศีรษะลงอีกครั้งไม่กล้าสบตาเธอโดยตรงเล็กน้อยแล้วพึมพำฉันบอกว่าให้เราอยู่ด้วยกัน คุณพูดถูกเรารู้จักกันมาหลายปีแล้วและคุณอยู่ข้างๆฉันเสมอคอยช่วยเหลือฉันให้กำลังใจฉัน และดูแลฉันแม้ว่าฉันจะไม่ได้พูดออกไปแต่ฉันก็เห็นมันในสายตาของฉัน เมื่อฉันได้เห็นอีเห้าแสดงกลอุบายทั้งสามที่เขาสร้างขึ้นฉันก็ตระหนักว่าฉันมีห่างหายจากโลกนี้ไปนานแสนนาน ในโลกของฉันควรมีมากกว่าดาบเพราะมีเพียงดาบเท่านั้นที่ไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดที่ฉันต้องการได้ ฉันควรจะใช้ชีวิตแบบคนปกติและมีความรู้สึกและสิ่งเดียวที่ฉันคิดได้ก็คือคุณ จิงจือหยานเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง มองเห็นความคาดหวังและความกังวลใจในดวงตาของเขา ซึ่งโดยปกติจะมีเพียงเจตนาดาบและความเยือกเย็นเท่านั้น ฉันไม่สวยจิงจือหยานแทบจะกัดฟันและพูดคำนี้ออกมา ดวงตาของเธอซึ่งไม่ใหญ่หรือสวยเกินไปนั้นเต็มไปด้วยหมอก คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวในสายตาของฉัน เช่นเดียวกับดาบของฉันคุณคิดว่าความงามจะส่งผลต่อฉันหรือไม่ จิงจือหยานหันศีรษะของเธอออกไปและมองไปด้านข้างพยายามอย่าให้น้ำตาไหลออกจากดวงตาของเธอ ฉันก็ไม่อ่อนโยนเหมือนกัน ฉันเป็นคนสู้รบมากและรักการต่อสู้ฉันอาจจะดูแลคุณได้บ้าง นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราอยู่ด้วยกันจี้จือเฉินดูกังวลเล็กน้อย คุณไม่เต็มใจหรือความหงุดหงิดเริ่มปรากฏในอารมณ์ของเขา วันนี้เรียกได้ว่าพูดมากที่สุดในรอบกว่าสิบปีและยังเป็นช่วงเวลาที่อารมณ์ของเขาเปลี่ยนไปมากที่สุดอีกด้วยยอ ในขณะนี้จู่ๆเขาก็ค้นพบว่าดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติกับเจตนาดาบของเขาราวกับว่ามันถูกแทงด้วยบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ จิงจือหยานเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้มของเธอโอ้พระเจ้า ในที่สุดคุณก็ลืมตาขึ้น เมื่อเธอมองไปที่จี้จือเฉินอีกครั้งดวงตาของจิงจือหยานก็เฉียบคมอีกครั้ง เธอก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและอยู่ตรงหน้าจี้จือเฉินในพริบตา เธอแค่นั่งคร่อมขาของเขาและคว้าแขนของเขาด้วยมือทั้งสองข้างเพียงแค่มองเข้าไปดวงตาของเขาจากระยะใกล้ จากนี้ไปคุณเป็นของฉันไม่เสียใจไม่จำกัดเวลาไอ้สารเลว รู้ไหมว่าฉันรอคอยวันนี้มาหนักแค่ไหน จากนี้ไปอีเฮาจะเป็นผู้กอบกู้ฉันไอ้สารเลว น้ำตาไหลออกมาอีกครั้งแต่เธอจับริมฝีปากของเขามั่นคงราวกับเป็นบ้าและกอดศีรษะของเขาแน่น น้ำตาของเธอไหลลงมาบนใบหน้าของเขาทันที จี้จือเฉินสับสนเขาสับสนอย่างสิ้นเชิงเขารู้สึกว่าดูเหมือนจะมีพลัง มาจากจิงจือหยานที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนและไม่เคยจินตนาการมาก่อน พลังนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพลังวิญญาณหรือการต่อสู้แต่มันส่งผลกระทบต่อหัวใจของเขาด้วยพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ ความตั้งใจในการใช้ดาบของเขาดูเหมือนจะละลายไปในขณะนี้ และริมฝีปากอันอ่อนนุ่มที่รสเค็มเล็กน้อยและการจูบที่ดูเดือดกำลังจุดไฟลุกเป็นไฟในใจอันเงียบงันของเขา ดวงตาที่โง่เขลาของจี้จือเฉินค่อยๆฟื้นขึ้นมา มืออันทรงพลังของเขาโอบรอบร่างเรียวของจิงจือหยานกอดเธอไว้แน่น แอ และเริ่มเป็นผู้นำกระตุกพอๆกัน แต่รู้สึกถึงพลังทางเพศที่ก้าวร้าวมากขึ้น ความรักของนักดาบก็เหมือนกับดาบของเขาที่ต้องอาศัยความศักดิ์สิทธิ์ ช่วงเวลาแห่งความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับที่จิงจือหยานพูดเขามีการต่อสู้ตลอดเวลา อารมณ์ที่สะสมอยู่ในใจฉันเหมือนน้ำท่วมฉับพลันที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในเมืองที่เต็มไปด้วยอันตรายแห่งนี้ในที่สุดพวกเขาก็ก้าวข้ามผ่านชั้นกระดาษบางๆไปได้ ในเวลานี้ทั้งสามมาถึงเมืองชั้นนอกซึ่งอยู่ห่างจากกำแพงเมืองไม่ถึงห้าสิบเมตร มันเป็นเวลาอาหารกลางวันฮัวอีห้าวและอีกสองคนพบร้านอาหารเล็กๆธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่ง ที่หันหน้าไปทางถนนจึงนั่งเข้าไปซึ่งสอดคล้องกับตัวตนที่พวกเขาแต่งตัวด้วย หลังจากสั่งอาหารไปอย่างไม่ตั้งใจทั้งสามคนก็เริ่มทานอาหารอย่างช้าๆและสบายๆฮัวอีเฮานั่งที่มุมด้านในโดยมีสวีซานสือตัวสูงคอยปกป้องอยู่ข้างนอก และมีเย่กู่อี้ตัวสูงอยู่ตรงข้ามเขายากที่ใครจะสังเกตเห็นเขา การตรวจจับทางจิตถูกเปิดใช้งานอย่างเงียบๆและภายใต้การควบคุมของเขา มันเหมือนกับสว่านแหลมคมเจาะพื้นและสำรวจลงไป หากคุณต้องการข้ามกำแพงเมืองโดยตรงเพื่อสำรวจมันจะใช้พลังจิตมากเกินไป การมองผ่านกำแพงเมืองจะเปลี่ยนทิศทางของพลังจิต ซึ่งยากกว่ามากในการควบคุมดังนั้นฮัวอีเฮาจึงเลือกที่จะไปใต้ดินโดยตรงดำเนินการสำรวจ การป้องกันบนกำแพงเมืองทางใต้นั้นเข้มงวดกว่าที่อื่นอย่างแน่นอนฮัวอีเฮาสแกนขึ้นไปก่อนหน้านี้ และพบว่าในบรรดาเครื่องตรวจจับวิญญาณที่นี่ มีเครื่องตรวจจับพลังงานความร้อนและเครื่องตรวจจับพลังวิญญาณมากกว่าที่ประตูเมืองเหนือที่พวกเขาเข้าไปในเมือง นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือโจมตีวิญญาณที่ทรงพลังซ่อนอยู่บนกำแพงเมืองที่นี่การป้องกันค่อนข้างแน่น พลังจิตมองลงมาในแนวทแยงมุมหลักฐานของกำแพงเมืองมีจำกัด เมื่อความลึกเกินสิบเมตรพลังจิตของฮัวอีเฮาก็ทะลุผ่านจากด้านล่างไปแล้ว การสำรวจใต้ดินลึกต้องใช้พลังจิตอย่างมาก เฉพาะผู้ที่มีระดับจิตวิญญาณของฮัวอีเฮาเท่านั้นที่มีพลังจิตและการควบคุมที่แข็งแกร่งเช่นนี้ หลังจากเจาะลงไปใต้ดินเกือบสามสิบเมตร ทันใดนั้นฮัวอีเฮาก็รู้สึกว่าความแข็งแกร่งทางจิตของเขาเบาลงและในที่สุดเขาก็โผล่ออกมาจากดินและลงไปในน้ำ คูน้ำนี้ควรเป็นคูน้ำ รู้สึกมีความสุขพลังจิตของฉันยังคงสำรวจด้านล่าง และเริ่มสำรวจในแนวนอน น้ำในคูเมืองขุ่นเล็กน้อยแต่การเหนี่ยวนำพลังวิญญาณออกจากร่างกายมันไม่เหมือนกับการมองเห็น ในไม่ช้าพลังจิตของฮัวอีเฮาก็กวาดล้างส่วนหนึ่งของน้ำขุ่นในแม่น้ำที่อยู่ห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตร แต่ไม่พบอะไรเลยมีเพียงโคลนที่ก้นแม่น้ำด้วยความแข็งแกร่งทางจิตของเขา หลังจากข้ามพื้นดินและแม่น้ำโคลนสามารถลึกลงไปได้เพียงประมาณสิบเมตรก่อนที่เขาจะเริ่มรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย ฮัวอีเฮาเงยหน้าขึ้นหลับตาลงเล็กน้อย และหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์อันเข้มข้นที่เขาเคยใช้มาก่อนหน้านี้ เป็นยังไงบ้างสวีซานสือถามด้วยเสียงต่ำ ฮัวอีเฮาส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่ระยะการตรวจจับยังไม่เพียงพอ ความยาวของกำแพงเมืองทางใต้นั้นไม่สั้น ดังนั้นเราจึงทำได้แค่มองหาทีละนิดเท่านั้นพี่ชายคนที่สามโปรดระวังด้วย ฉันจะพยายามเปิดดวงตาแห่งโชคชะตาบางทีอาจจะรู้สึกมากกว่านี้ ฮัวอีเฮาดื่มน้ำต่อหน้าเขาในอึกเดียวจากนั้นจึงวางศอกขวาลงบนโต๊ะ ดวงตาแห่งโชคชะตาเปิดขึ้นอย่างเงียบๆทันทีที่เปิดเครื่อง ทั้งสวีซานสือและเย่กูอี้มีความรู้สึกว่าฮัวอีเฮาที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาดูเหมือนจะกลายเป็นภาพลวงตาในทันใด รัศมีแปลกๆกระจายออกมาจากศีรษะของเขาแม้ว่าความรู้สึกนี้จะคงอยู่เพียงชั่วครู่เท่านั้น แต่พวกเขายังคงค้นพบอย่างชัดเจนว่าฮัวอีเฮาแตกต่างและน่ากลัวยิ่งขึ้น เมื่อพลังจิตออกมาอีกครั้งพลังการเจาะทะลุก็เพิ่มขึ้นทวีคูณ และมันทะลุทะลวงเกือบจะในทันทีและเข้าไปในน้ำของคูน้ำนอกกำแพงเมือง ภายใต้การควบคุมของฮัวอีเฮาพลังจิตของเขากวาดไปทั่วอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า คราวนี้พื้นที่ที่สามารถสำรวจได้ใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอน เขาไม่สามารถสำรวจใต้ดินได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ท้ายที่สุดแล้วไม่มีทางที่จะสร้างสิ่งใดภายใต้โคลนนี้ได้เฟิงหลิงพูดไม่ชัดเจน ฉันก็ไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอนเช่นกันข้อมูลเดียวที่ฉันได้รับจากเขาคือกำแพงเมืองทางใต้ คูน้ำสองคำนี้มีประโยชน์มากที่สุด พลังจิตก็แผ่ไปทั่วในไม่ช้ามันก็เกินสองร้อยเมตร เมื่อพื้นที่ครอบคลุมมีขนาดใหญ่ขึ้นฮัวอีเฮาจะรู้สึกได้ถึงสิ่งต่างๆมากขึ้นด้วยการเพิ่มของดวงตาแห่งโชคชะตา เขาค่อยๆรู้สึกถึงออร่าที่มืดมนออกมาจากตัวเขาความรู้สึกของโชคชะตาที่ต่ำต้อย และความรู้สึกนี้ส่วนใหญ่มาจากทางด้านตะวันออกของกำแพงเมืองทางใต้ เขารีบเปลี่ยนทิศทางการตรวจจับจิตของเขาและในไม่ช้า ตามที่คาดไว้ยิ่งเขาไปทางตะวันออกมากเท่าไรความรู้สึกถึงชะตากรรมต่ำต้อยของเขาก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ในขณะที่พลังจิตของเขาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องฮัวอีเฮ่าตะโกนเรียกหนอนไหมน้ำแข็งในใจพี่เทียนเมืองช่วยฉันด้วย เสียงขี้เกียจของหนอนไหมน้ำแข็งดังขึ้นในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาเอาล่ะ แหวนที่ทำจากหนอนไหมน้ำแข็งบนนิ้วของฮัวอีเฮ่าสูญเสียความแวววาวของมันไปอย่างเงียบๆโผล่ออกมาจากทะเลแห่งจิตวิญญาณและพลังทางจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ก็ถูกปล่อยออกมาอย่างช้าๆและฉีดเข้าไปในทะเลแห่งจิตวิญญาณของฮัวอีเฮ่า ความแข็งแกร่งทางจิตของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งในทันใด พลังงานจิตของเขายังคงมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก และในที่สุดฮัวอีเฮ่าก็พบบางสิ่งที่น่าสงสัยในสถานที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ต่ำกว่าริมฝั่งแม่น้ำฝั่งคูน้ำฝั่งกำแพงเมืองสามเมตรห่างจากที่ตั้งไปทางตะวันออกประมาณสามร้อยเมตร มีรั้วเหล็กอยู่ในสถานที่นั้นรั้วเหล็กทำจากเหล็กเนื้อดีหนาเท่าแขน กล่าวอีกในหนึ่งแม้จะไม่ใช่ทางเข้าเรือนจำน้ำ แต่อย่างน้อยก็ควรเป็นทางเข้าออกเรือนจำน้ำเพื่อใช้นำทางน้ำด้วยการค้นพบนี้ฮัวอีเฮ่าถอนหายใจด้วยความโล่งอกและในที่สุดก็มีความคิด เขาถอนการตรวจจับทางจิตอย่างรวดเร็วและปิดดวงตาแห่งโชคชะตาในเวลาเดียวกัน อย่ามองเลยแค่การตรวจจับสั้นๆเท่านั้นมันใช้พลังงานจิตของเขาไปมาก หากพลังจิตของเขาไม่เข้าสู่ขอบเขตที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้เขาก็คงไม่สามารถดำรงอยู่ได้นานแล้วไปกันเถอะฮัวอีเฮ่าบอกใบ้ให้สวีสารสือและเย่กูอี้ทั้งสามคนรีบจ่ายบิล ออกจากร้านอาหารเล็กๆแล้วเดินไปที่กำแพงเมืองทางใต้ พลังจิตของฮัวอีเฮ่ายังอยู่ห่างจากกำแพงเมืองยี่สิบเมตรและเขาไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อีกต่อไป มีคนบนกำแพงเมืองตะโกนใส่เขาและไล่เขาออกไป นอกจากนี้ยังมีหน่วยลาดตระเวนใต้เมืองที่สังเกตเห็นสิ่งนี้ ฮัวอีเฮ่าและคนอื่นๆเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วและเดินไปทางตะวันออกไปตามกำแพงเมืองทางใต้ราวกับว่าพวกเขาเชื่อฟัง แล้วคุณจะทำอย่างไรสวีซานสือถาม ฮัวอีเฮ่ากล่าวว่าคุณต้องเข้าไปดู ใช้วิธีเก่าในหมิงตูคุณสามารถจองห้องพักในโรงแรมใกล้เคียงในภายหลัง แล้วกลับไปบอกเพื่อนของคุณพี่ชายคนที่สามจะช่วยฉันปกป้องฉันจะรวบรวมวิญญาณของฉันแล้วเข้าไปดูคืนนี้ สวีซานสือขมวดคิ้วและพูดว่ามันอันตรายเกินไปหรือเปล่ามีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายอยู่ที่นั่นทั้งหมด พวกเขาทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญในการควบคุมวิญญาณ ยิ่งไปกว่านั้นมีอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณมากมายที่นี่มันจะมีผลกระทบหรือไม่ ฮัวอีเฮ่าส่ายหัวแล้วพูดว่าผู้นำทางวิญญาณไม่ได้มุ่งเป้าไปที่พลังทางจิตวิญญาณ ร่างกายทางจิตวิญญาณของฉันปลอดภัยที่สุดฉันจะระวังให้มากที่สุดและวิ่งหนีทันทีที่ฉันพบสิ่งผิดปกติ มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงระหว่างการใช้ร่างกายฝ่ายวิญญาณในการสำรวจกับการใช้วิญญาณโดยตรงในการตรวจจับและสำรวจ การตรวจจับทางจิตสามารถเรียกคืนได้ทันที ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวลแม้ว่าจะถูกค้นพบก็ตาม ท้ายที่สุดหากคู่ต่อสู้อยู่ในระยะใกล้มากและมีพลังจิตที่แข็งแกร่งเหมือนกับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายในวันนั้น เขาสามารถกำหนดเป้าหมายฮัวอีเฮ่าได้หรือไม่ หากฮัวอีเฮ่าต้องการหลุดพ้นจากล็อกของคู่ต่อสู้ สิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือเปิดดวงตาแห่งโชคชะตา แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นร่างกายฝ่ายวิญญาณระยะการตรวจจับจะมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย และมันจะยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยแต่ร่างกายฝ่ายวิญญาณนั้นเทียบเท่ากับการควบแน่นของส่วนหนึ่งของพลังจิต และจิตวิญญาณของฮัวอีเฮ่านั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะเอามันกลับมาได้ถ้าคุณเอามันกลับมา หากเขาถูกควบคุมด้วยวิธีการของคู่ต่อสู้ มันจะสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับฮัวอีเฮ่าแน่นอน แน่นอนว่าผลการตรวจจับของร่างกายที่แยกออกจากกันของร่างกายจิตวิญญาณนั้นดีที่สุดอย่างแน่นอน ในปัจจุบันไม่มีวิธีอื่นที่ดีสำหรับทุกคนในนิกายถัง หลังจากชั่งน้ำหนักแล้วสวีซานสือก็ตบไหล่ฮัวอีเฮ่าแล้วพูดว่างั้นระวังไปกัน หาที่พักกันก่อน กู่อี้คุณกลับไปแจ้งให้ทุกคนทราบแล้วกลับมามาปกป้องฉัน ตกลงเธอเห็นด้วยอย่างยินดี เมืองพระอาทิตย์ไม่ใช่เมืองใหญ่ที่พลุกพล่านจึงหาโรงแรมเล็กๆได้ง่าย ในไม่ช้าทั้งสามก็พบโรงแรมเล็กๆที่ดูโทรมกว่าโรงแรมทางตอนเหนือของเมืองเสียอีกเช่าสามห้อง หลังจากย้ายเข้ามาฮัวอีเฮ่าก็เริ่มนั่งสมาธิในห้องกลางทันทีเพื่อฟื้นฟูพลังงานทางจิตที่เขาเคยใช้ไปก่อนหน้านี้ สวีซานสือสังเกตภูมิประเทศโดยรอบและเย่กู่อี้ก็กลับมาทางเหนือของเมือง ทั้งสามแผนกทำงานร่วมกันและการเตรียมการก็เริ่มขึ้นอย่างเต็มที่ ในการทำสมาธิเวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วเสมอเมื่อตกกลางคืนฮัวอีเฮ่าไม่ได้กินอะไรเลย หลังจากอธิบายให้สวีซานสือทราบแล้วเขาก็เริ่มปลดปล่อยร่างกายทางจิตวิญญาณของเขาทันที ด้วยความช่วยเหลือจากพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาเอง คราวนี้ร่างกายฝ่ายวิญญาณของเขาได้รับการปลดปล่อยอย่างราบรื่นกว่าเดิม และเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีเพียงพอสำหรับการสำรวจครั้งนี้ฮัวอีเฮ่าปลดปล่อยพลังจิตและพลังวิญญาณมากกว่าครั้งที่แล้ว สวีซานสืออดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเมื่อเขาเห็นแสงสีทองซีด และเงาปรากฏขึ้นต่อหน้าฮัวอีเฮ่าซึ่งไม่เหมือนกับของเขาเลย พี่ชายคนที่สามร่างกายของฮัวอีเฮ่าและร่างกายทางจิตวิญญาณของเขาที่นั่งอยู่ที่นั่นทักทายสวีซานสือในเวลาเดียวกัน สวีซานสือพูดอย่างช่วยไม่ได้ไปเร็วเข้าฉันกลัวว่าคุณจะป่วยเป็นโรคจิตเภทจริงๆฮัวอีเฮ่าหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าคุณไม่เข้าใจความสามารถของปรมาจารย์จิตวิญญาณของเราในการควบคุมพลังทางจิตวิญญาณ มันจะไม่เป็นไรแค่มองมาที่ฉัน ฉันจะไปขณะที่เขาพูดร่างกายจิตวิญญาณของเขาก็ลอยขึ้น ด้วยการคลิกเขาก็ออกไปนอกหน้าต่างสีทองจางหายไปในอากาศทันที เมื่อพลังจิตของเขาเพิ่มขึ้นและการควบคุมของเขาดีขึ้น เขาก็สามารถเพิ่มความสามารถให้กับร่างกายฝ่ายวิญญาณของเขาได้มากขึ้น แน่นอนว่าสามารถเพิ่มได้เฉพาะความสามารถของดวงตาแห่งจิตวิญญาณเท่านั้น เมื่อเปิดการจำลองร่างจิตวิญญาณของฮัวอีห้าวก็รวมเข้ากับท้องฟ้ายามค่ำคืนหลังจากออกจากโรงแรม แม้ว่ามันจะเป็นร่างกายทางวิญญาณแต่มันก็เป็นผลผลิตของพลังทางจิตวิญญาณที่จับต้องได้และไม่มีตัวตน ซึ่งเหมือนกับฮัวอีห้าวเองมันสามารถบินได้ในระยะที่กำหนดจากพื้นดินเท่านั้น เขาไม่สามารถบินสูงได้ไม่เช่นนั้นเขาจะได้รับผลกระทบจากกระแสลมในอากาศ ซึ่งจะทำให้การบริโภคทางจิตของเขาเร็วขึ้นมีอันตรายถึงขั้นวิญญาณถูกสั่นคลอนด้วยซ้ำ ขณะนี้ร่างกายฝ่ายวิญญาณมองไม่เห็นโดยสิ้นเชิง ดังที่ฮัวอีเฮากล่าวเครื่องตรวจจับในเมืองไม่มีประโยชน์เลย ในไม่ช้าร่างวิญญาณก็ปีนขึ้นไปและปีนข้ามกำแพงเมืองมาถึงคูเมืองแล้ว ในเมืองฮัวอีเฮากำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ในโรงแรมเขาชี้นิ้วให้สวีซานสื่อว่าทุกอย่างเป็นปกติ จากนั้นจึงเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิทันที ควบคุมร่างกายทางจิตวิญญาณของเขาอย่างสุดใจและจมลงไปในแม่น้ำอย่างเงียบๆเมื่อเข้าสู่น้ำในแม่น้ำขุ่นร่างกายจิตของฮัวอีเฮาก็สั่นสะเทือนอย่างเห็นได้ชัดในน้ำ และการใช้พลังจิตก็จะเพิ่มขึ้นแต่เนื่องจากเราพบสถานที่ดีๆไว้ล่วงหน้าแล้วจึงค่อนข้างง่ายในเวลานี้ เมื่อเขามาถึงรั้วเหล็กใต้น้ำเขาก็พุ่งเข้าไปและว่ายไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันร่างกายฝ่ายวิญญาณเองก็เริ่มการตรวจจับฝ่ายวิญญาณอีกครั้งและค้นหาไปข้างหน้า น้ำในแม่น้ำด้านหลังรั้วเหล็กยังคงขุ่นอยู่ ภายใต้การควบคุมของฮัวอีเฮาร่างกายฝ่ายวิญญาณของเขาว่ายไปข้างหน้าเป็นระยะทางประมาณหลายสิบเมตร ราวกับว่ามันลื่นไถลไปใต้กำแพงเมืองและกลับมาที่เมือง ทันใดนั้นระหว่างการสำรวจจิตใจด้านหน้าก็แตกต่างออกไปมีเสียงหนึ่ง ร่างกายฝ่ายวิญญาณโผล่ขึ้นมาจากน้ำอย่างเงียบๆและมองเห็นภาพที่น่าประหลาดใจทันที เฟิงหลิงพูดถูกนี่คือคุกน้ำสภาพแวดล้อมทำด้วยหินแข็งและกรงเหล็กถูกจัดวางอย่างประณีตพื้นที่นี้ค่อนข้างใหญ่จริงๆแต่ละกรงมีคน แปดถึงสิบ คนน้ำในกรงมีความลึกหนึ่งเมตร และน้ำขุ่นก็ทำให้ร่างกายของคนเปียกโชก ผู้คนเกือบทั้งหมดที่ถูกคุมขังมีใบหน้าซีดเซียวและลมหายใจอ่อนแอ ในเรือนจำน้ำแห่งนี้แทบจะไม่มีทางได้พักเลยฉันจึงได้แต่ยืนตะแคงเท่านั้น หลังจากการตรวจสอบโดยย่อหัวอีห้าวตระหนักว่าคนเหล่านี้เป็นสมาชิกในทีมและหัวหน้าทีมจากสถาบัน และกลุ่มต่างๆที่เข้าร่วมในการแข่งขันบางคนถึงกับต่อสู้กับพวกเขาในการแข่งขัน อย่างไรก็ตามออร่าของพวกเขาอ่อนแอมากในขณะนี้ และไม่มีความผันผวนของพลังวิญญาณในร่างกายของพวกเขา หลังจากการสำรวจสั้นๆฮัวอีห้าวก็ยับยั้งการตรวจจับทางจิตของเขา จะต้องมีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายคอยดูแลสถานที่แห่งนี้หรือไม่ ยิ่งกว่านั้นพลังจิตของเขาแข็งแกร่งเกินไปปรมาจารย์ญาณไม่สามารถมองเห็นได้ง่ายตราบใดที่คุณอ่อนไหว เขาเริ่มตระเวนไปรอบๆกรงและใบหน้าที่คุ้นเคยเล็กน้อยก็ปรากฏอยู่ในกรงอยู่เสมอ ฮัวอีเฮาไม่สามารถระบุชื่อส่วนใหญ่ได้แต่เขามีความประทับใจอยู่บ้างเขาแอบถอนหายใจ คนเหล่านี้ล้วนเป็นอัจฉริยะแห่งรุ่นพวกเขา ใครไม่ใช่ผู้นำของคนรุ่นใหม่ที่สามารถเป็นตัวแทนของวิทยาลัยและกลุ่มของตนได้ อาณาจักรสุริยันจันทรากักขังพวกเขาไว้อย่างไร้ปราณีและแยกตัวออกจากทวีปโต้หลัวโดยสิ้นเชิง ในเวลาเดียวกันยังเป็นสำนักและกลุ่มของทวีปโต้หลัวและสามก๊กที่ถูกปราบปรามโดยตัวประกันเหล่านี้ พวกเขาระมัดระวังและไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามระหว่างประเทศอย่างง่ายดาย ไม่เพียงแต่ไร้กาจเท่านั้นแต่ยังชั่วร้ายอีกด้วย มีเรือนจำน้ำสองแถวหลักตรงกลางของเรือนจำทั้งสองแถวมีแท่นหินอยู่เหนือน้ำประมาณหนึ่งเมตร แท่นหินยื่นออกไปตรงๆและมีหลายคนสวมเสื้อคลุมสีดำลาดตระเวนไปมา ฮัวอีเฮาสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่เย็นชา และชั่วร้ายที่เล็ดลอดออกมาจากปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเหล่านี้โดยไม่ต้องไปตรวจสอบด้วยซ้ำเรือนจำน้ำอยู่ที่ด้านในของกำแพงเมืองกล่าวอีกในหนึ่งข้อมูลของเฟิงหลิงนั้นไม่ถูกต้องทั้งหมด เรือนจำน้ำใช้น้ำจากคูน้ำแต่ไม่ได้อยู่นอกเมืองแต่ยังอยู่ในเมือง และพิจารณาจากสถานการณ์ผันน้ำเรือนจำน้ำต้องมีทางเข้าเมือง ฮัวอีเฮามีความรู้สึกที่แข็งแกร่ง หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็รู้ตำแหน่งของทางเข้าคร่าวๆแล้ว สิ่งที่ทำให้เขาพูดไม่ออกก็คือทางเข้านั้นจริงๆแล้วอยู่ในถ้ำทหารที่ซ่อนอยู่ถัดจากประตูเมืองทางใต้ ถ้ำทหารทิเบตเป็นสถานที่ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อให้ทหารได้พักผ่อนชั่วคราวเมื่อปกป้องเมือง ตั้งอยู่ด้านหนึ่งของประตูเมืองด้านล่างสามารถรองรับประตูเมืองได้อย่างรวดเร็ว และด้านบนสามารถปีนขึ้นไปบนยอดเมืองได้อย่างรวดเร็วเป็นการจัดเรียงที่ดีจริงๆสถานที่เช่นถ้ำชางปิงมักได้รับการคุ้มกันโดยทหารและเมื่อรวมกับผู้นำทางวิญญาณตรวจจับจำนวนมากใกล้ประตูเมือง จึงเป็นเรื่องยากมากที่จะแอบเข้าไปโดยไม่ถูกค้นพบ เมื่อฮัวอีเฮาอยู่ในขั้นตอนการทำลายล้างทันใดนั้นเขาก็เห็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายหลายคนเดินมาทางนี้ ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่เคยลาดตระเวนมาก่อน ก็ยืนด้วยความเคารพทั้งสองข้างของแท่นหินทีละคนล้ำลึกแสดงท่าทางน่านับถืออย่างยิ่ง ไม่กี่คนที่เดินช้าๆไม่ได้คลุมร่างกายด้วยเสื้อคลุม และพวกเขาทั้งหมดเป็นเพื่อนเก่ากัน คนที่เดินอยู่ข้างหน้าคือผู้อาวุโสคนที่สามและผู้อาวุโสคนที่สี่ ที่ฮัวอีเฮาเคยพบในการแข่งขันวิศวกรวิญญาณหลังจากผู้เฒ่าสองคนนี้มีคนรู้จักมากขึ้น คือสามพี่น้องจงหลี่เทียนจงหลี่ตี้และจงลี่เหรินพวกเขาล้วนเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายในระดับแปดวงแหวน และเก่งในการสั่งวิญญาณสัตว์ร้ายต่างๆให้ต่อสู้เพื่อพวกเขา หมีสีทองเข้มสองตัวที่ฮัวอีเฮ่าช่วยเหลือมานั้น ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีในนิกายถังสูตรอาหารสำหรับพวกเขาแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังเด็กอยู่ แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างน้อยก็ไม่มีปัญหาในการปกป้องนิกายถัง เด็กน้อยทั้งสองเคยสนิทกับฮัวอีเฮ่าและหวังชิวเอ๋อมาก่อนมากที่สุดแต่ฮัวอีเฮ่ามีเรื่องให้ยุ่งมากเกินไป ฮัวอีเฮ่าเคยคิดที่จะพาเด็กน้อยสองคนนี้ไปด้วย เมื่อเขากลับไปที่ป่าตะวันตกเพื่อช่วยพี่ชายของเขาค้นหาสมุนไพรสำหรับการรักษาของอาจารย์เสี่ยวหยา